สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITONStartPlus นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนลำดับของ Drive ในคอมพิวเตอร์ของเรากันนะครับผมก็ทุกคนส่วนใหญ่นะครับ มักจะคุ้นเคยกับคำว่าเป็น local disk drive C drive D drive E ไปจนถึง drive F drive G อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเสียบอุปกรณ์เข้าไปเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าวันไหนเราอยากเปลี่ยนอุปกรณ์บางตัวนะครับ ให้มันอยู่ในลำดับที่ต้องการเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับผมในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเซตใน Windows Server สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ซับซ้อนที่สุดนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวก Windows สิบ Pro หรือว่าเป็น Windows เจ็ด อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันเข้าไปได้รวดเร็วง่ายๆ แต่ว่าถ้าเป็น Windows Server สองพันสิบเก้า เนี่ย มันอาจจะต้องพลิกแพลงนิดหน่อย เพราะว่ามันจะต้องเข้าไปตรงพวก Management Center ก่อนถึงจะผ่านในส่วนของ Computer Management ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะสอนทุกคนใน step ของ Windows Server สองพันสิบเก้า นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูได้เลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของ Windows Server สองพันสิบเก้า นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจะมาเซตการตั้งค่า Drive นะครับ ให้เป็นตามลำดับที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าผมจะเข้าไปตรง File Explorer ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ This พี ซี นะครับ จากนั้นนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมี Drive C Drive D Drive E Drive G นะครับ เป้าหมายของผมก็คือผมอยากจะเปลี่ยนไอ้ Drive G ตรงนี้ให้กลายเป็น Drive F นะครับผมตามที่ผมต้องการนะครับ ให้เราไปคลิกที่ This พี ซี แล้วก็เลือกเป็น Manage นะครับผม จากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้า Service Management นะครับผม ให้เราไปที่ Tool นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Computer Management นะครับ จากนั้นเนี่ยในเมนูแถบด้านซ้ายเนี่ยให้เรามาเลือกในเมนูย่อยนะครับผมของ Storage นะครับ ให้เราเลือกที่ Disk Management นะครับผม step จะเหมือนกับพวก Windows สิบ อะไรทุกอย่างเลยนะครับผม ให้เรามาดูที่ Disk หนึ่งนะครับผมใน Disk หนึ่งที่เป็น Basic เนี่ยมันจะเป็น Drive ของ External นะครับผม ผมต้องการที่จะเปลี่ยนจาก Drive G เนี่ยเป็น Drive F นะครับผมให้เราทำการคลิกขวาตรงนี้นะครับผม แล้วให้เราเลือก Change Drive Letter and Path นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมี Let Drive G ขึ้นอยู่นะครับผมให้เราไปคลิกให้มันขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้แสดงว่าเราเลือกแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือกคำว่า Change นะครับ จากนั้นเนี่ยในส่วนของ Assign to following drive letter นี่ให้เราเปลี่ยนจาก Drive G เป็น Drive F นะครับผมพอเปลี่ยนเป็น Drive F เสร็จแล้วนี่ให้เรากดโอเคนะครับ แล้วก็มันจะแจ้งเตือนนะครับว่า Drive เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น Drive F นะ คุณต้องการที่จะทำต่อหรือไม่ ให้เรากด Yes นะครับผม พอกด Yes เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่กว่ามันจะเปลี่ยนเป็น Drive F นะครับผม แล้วก็มันจะเด้ง pop-up ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนเป็น Drive F เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบการตั้งค่าแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเราไปดูที่ This พี ซี นี่มันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ก็เปลี่ยนนะครับผมตามที่เราตั้งค่าไปเลยนะครับ ก็ step การเปลี่ยนลำดับของ Drive นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนอาจจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง itonstartplus ไว้ด้วยนะครับ ก็ทั้งช่อง YouTube และก็เพจ Facebook เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามที่ช่อง itonstartplus นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ